ป้องกันการโจมตีแบบ DDos ให้กับ API ของเราด้วยการทำ RateLimit RateLimit คือการจำกัดในส่วนของการเข้าถึงของ API ซึ่งเราสามารถจำกัดได้ทั้งในส่วนของตัวที่เป็น Request ว่า User คนนี้หรือว่า ไอ พี นี้สามารถเข้าถึงตัว API ได้กี่ Request ต่อ หนึ่ง หน่วยเวลา อย่างเช่นเรากำหนดให้ User จาก ไอ พี นี้เข้าถึงได้แค่ หนึ่งร้อย Request ต่อ หนึ่ง นาที เราก็สามารถทำตรงนี้เพื่อป้องกันการโจมตีแบบ DDos ที่เป็นการกระหน่ำยิง Request เข้ามายัง API แบบรัวๆ ซึ่งถ้าเกิดว่าเรามี Request แบบเยอะๆ ค่าใช้จ่ายในเรื่องของ Cloud หรือว่าสิ่งที่เราไป host กับ API มันก็จะมีมากยิ่งขึ้น แล้วก็อาจจะเกิดปัญหา API บึ้มไปเลยก็ได้ ซึ่งเครื่องมือที่ช่วยในการทำตัว RateLimit เนี่ยก็จะมีอยู่มากมาย ไม่ว่าจะเป็นการใช้ Nginx ในการทำ RateLimit หรือใช้ Library ของภาษานั้นๆ อย่างเช่นถ้าเกิดว่าใช้เป็น Express มันก็จะมี Library ที่เป็น Express RateLimit ให้เราสามารถใช้งานได้นั่นเอง และนี่ก็จะเป็นวิธีการป้องกันให้ API ของเราปลอดภัยจากการโดนยิงรัวๆ นั่นเองครับ